กันครับ แต่ Google จะไปไหนเนี่ย Google ใส่เสื้อหล่อจังเลย เสื้อใครให้มาเนี่ย ใช่ป้าอันให้มาหรือเปล่า ใช่เสื้อพี่อ้วน ใช่เสื้อน้องอ้วนไหมเนี่ย เอาเสื้อน้องอ้วนมาใส่นะหล่อเลยเนี่ย Google จะไปเที่ยวไหนครับ แต่งตัวหล่อตอนนั้นแต่งตัวเหมือนประหลัดเลยว่ะ แต่งตัวหล่อมากเลยอะน้อง น้องอย่าดึงสายไฟหน่อย น้องจะไปเที่ยวไหนครับ อ๋อไปอ๋อ ไปหน้าบ้านไหม ไปไหม เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวไหม เสียงเสียมหาเยอะมากเลย แต่หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหน บอกก่อนว่าหนูอยากไปเที่ยวตรงไหน หน้าบ้านใช่ไหม ไปบึ้นบึ้นปะโอ้โห ดูเสียงเสมหะดิ กิน โอ๊ย ตดเหม็นน่ะกูเกิล <laughs> หัวเราะชอบใจ ตดเหม็น ตดให้แม่ดมอีกแกโอ้ไม่ว่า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  ตดหอมมาก กินไม่ได้หืมกูเกิลขมคออ่ะ ก้นกลิ่นแรงมากเลยลูก ฮะ กินอะไรมาเนี่ย